ครับพี่น้องครับสวัสดีครับผมวันนี้จานหลอยมาเบิ่งทุเรียนครับพี่น้อง ทุเรียนกิโลถือๆครับพี่น้องครับอยู่หนาอยู่หนาวัดเนาะ
นะวัดพระธาตุหนองบัว
วัดพระธาตุดอกบัว เออวัดพระธาตุหนองบัวเฮานะครับพี่น้องครับนี่ครับโลละเก้าสิบบาท โลละร้อยครับพี่น้องครับมันก็สิถือคักแท้ เนี่ยครับจานหลอยพามาเบิ่งหมากทุเรียนครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ ปฏิอุดหนุนเพิ่นจักหน่วยน่ะ หน่วยนึงสิบ่สี่โลพุ่นสิครับเนี่ย
ประมาณนั้นนะครับ
ประมาณนั้นเนาะ โอ้ยหน่วยบักใหญ่
สามกิโลนี่นะครับ
สามสี่โลครับพี่น้องครับ หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้องนะครับ ร้านนี่เด่นชัดเลยขี่รถผ่านเห็นเลยพี่น้องครับจานร้อยต้องได้กลับรถมาซื้อเลยพี่น้องนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันมันสุกเละแล้ว เอาไปทำข้าวเหนียวทุเรียนดีกว่านะครับเอาเอาหน่วยใดดีเนาะ หน่วยจักสามโลเบิ่งให้ผมนะ
เอาเก้าสิบครับ
อ่าครับเนี่ยเอาเอาจักสามโลพี่น้องครับเดี๋ยวไปต้มใส่กะทิ นะครับทำข้าวเหนียวทุเรียนที่บ้าน สิเมื่อเขมราชครับไอ้
อ๋อครับ
อืมขายดีเนาะเนาะ
ขายดีครับก็ได้ขายครับ
สุดยอดครับ เนี่ยคนอุบลกันอุดหนุนกันพี่น้องนะครับ แต่เราเลือกให้หน่วยละสามกิโลพี่น้องนะครับ โอ้เนื้อนิ่มๆตัวนี้ เนี่ยนะครับ ห้ามจิ้มด้วยนะครับห้ามเอามือจิ้มนะครับเนี่ยดูได้ดูได้แต่ตา
อันนี้ เอาห่อเลยเหรอครับหรือ
<laughs>
ปาด
ปะ ปาดบ่ปาดก็ได้ครับ
ปาดครับ
ปาดเนาะ
ครับ
นี่นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการปาดมะทุเรียนน้ำเพิ่นนะพี่น้อง ทุเรียนสุกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยอ้าปากสวาซีวีแล้ว พอดีเหมาะสำหรับการเฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ นะครับไอ้เราปาดอยู่พี่น้อง โอ้ แกะเลยได้เนาะ
แกะเลยเหรอครับ
ครับ
ครับผม
แกะใส่ถุงเลยพี่น้องนะครับ สามโลนะครับหน่วยนี่พี่น้องโอ้สุดยอดเลย ครับครับครับ แกะใส่ถุงแล้วก็เมื่อหอดก็สิคั่นเลย บีบใส่น้ำกะทิเลยพี่น้องนะครับ เฮ็ดให้พี่น้องทั้ง ทั้งบ้านกินกันเบิ่งดูข้าวเหนียวทุเรียนฝีมือจานหลอยเดี๋ยวจังไหนติดตามคลิปที่สองนะครับ ทำข้าวเหนียวทุเรียนจานหลอยคลิปที่สองอยู่อำเภอเขมราฐเดี๋ยวจัดการให้นะครับพี่น้องครับแต่ตอนนี้เบิ่งหมักทุเรียนใหญ่ก่อน <laughs> บรรยากาศดีครับพี่น้อง ตรงนี้มีร้านกับข้าวพร้อม นะครับมีร้านส้มตำด้วยนะครับมีร้าน ไส้กรอก เห็นแล้วหิวข้าวแล้วพี่น้องนะครับเพราะว่าตื่นมาก็ได้กินข้าวอยู่
ไปยิ่งหางเลย
มีร้านตำบักหุ่งพร้อมไปบ่พี่น้องไปรอเบิ่งน้ำจันลอยบ่ มาเดี๋ยวอ้ายเพิ่นพาบักทุเรียนให้อยู่เดี๋ยวมารอเบิ่งน้ำหน่อยก่อน นี่ ของแสบของแสบ
เออ
ไข่เข่าบ่ครับเนี่ย
แม่นทำลูก
ไข่อันนี้ไข่เข่าครับพี่น้องครับแต่ว่าไข่ออกนี่
ใครออกมามีจ้ะ
ไข่ ไข่ออกนี่สิอยู่ก้นไข่เนาะแม่เนาะ
สุดยอดสุดยอด
โอ้มีหมกหน่อยๆครับพี่น้องครับจานลอย
โอ้ก็ดีแต่ว่าตำบักหุ่งเอาไล่ไปนะครับ
ครับผม มีตำบักหุ่งเนาะแม่เนาะ
แม่น
อันนี้ซุ่มกับข้าวถุงนี่แกงเห็ด แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ค่ะ
ครับแกงเห็ดแกงหน่อไม้
ก้อยหอยปังครับ
นี่บอกครับแม่
แม่นยกเลยลูก
ปาดก้อยบอกหอยปังพี่น้องครับ
เออก้อยหอย
คุณแม่ละ
ไปลงหยังนี่
เอาไปลง YouTube ช่องร้อยผ้าเลาะครับแม่
เออ นี่
จานหลอยพาเลาะวันนี้
เออ
พามาเบิ่ง สวัสดีครับผม
อาจารย์ไหวบ่
อ๋อแสดงว่าติดตามตัวเนี่ย เอฟ ซี ผมตัวเนี่ยติดตามผมอยู่นะครับ
โอ้
เอฟ ซี จานหลอยครับพี่น้องครับคุณพี่วันนะครับผมนั่งอยู่ข้างในผมครับ หลอยพาเลาะพากินพาเที่ยวนะครับ
โอ้ดีเนาะอ้าวจะไปใส่
มาเอาบักทุเรียนสิไปเฮ็ดอันข้าวเหนียวทุเรียนครับแม่ ก็เลยแวะมาเบิ่งว่าสิเอา
เออ ไปไปลูกชาย
ครับผม ว่าจะเอาทุเรียนไปเฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนให้พี่น้องกินอยู่ทั้งบ้านนะครับ ครับผม สบายดีเนาะครับเนาะโอ้ขายดีโซๆมันๆแวะไหว้พระว่างั้น
โอ้
ครับไหว้พระแล้วก็เลย
อาจารย์ลอยบอกอาจารย์
ครับผม
โอ้แก
<laughs> ครับผมร้อยพระเลาะครับแม่เดี๋ยวจะเข้าเบิ่งนะแม่เด้อ
ไปเบิ่งยังไง
เข้าไปใน YouTube นะครับ
โอ้ยูทูบอ๋อ
ครับผม
ได้ได้
เนี่ยคุณแม่เพิ่นสนใจแล้วนะครับเดี๋ยวคุณแม่เพิ่นไปกดติดตามนะครับ มามาเบิ่งหมูทุเรียนต่อบัดนี้ ทุเรียนเก้าสิบบาทเพิ่นว่า ปิวแวบๆอยู่ในจานร้อยจอดรถเลยฮัลโหล ไปได้ลูกพี่งามบ่
งามอยู่ครับ
โอ้มาเบิ่งเนื้อทุเรียนน้ำลูกพี่เพิ่น สวยสดงดงาม ปาด
ไงหลายเลยแทงสอง
ใหญ่หลายเลยเฮ็ดเฮ็ดเป็น เฮ็ดเป็นหมอนึงบนตัวนั่นน่ะ
ครับ
เอเล่เลย
นี่เลย
ได้หมอบักใหญ่พี่น้องครับบ่ต้องห่วงครับหน่วยนี่สามกิโลนี่ สุดยอดเลย ทุเรียน สุกง่อมเบิดครับแต่ว่าตัวนั้นสิโลละร้อยนั่นตัวนั้นประมาณว่าสุกแบบห้าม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 มหาสุก
ครับทำหาม
อันนี้สุกเละนะครับสุกแห้งตัวนี้นะครับเก้าสิบบาทนะครับถือว่าถูก นะครับทุเรียนน้ำมันใส่ไว้
นี่ของใต้ครับชุมพรครับชุมพร้
ของใต้เนาะโอ ทุเรียนมาจากชุมพร
ครับผม
แสดงว่าเอามาหลายกิโลตัวนี้
ก็ เดี๋ยวซ้ำนี่แหละครับ ประมาณบางทีหาร้อยโลนี่แหละครับ
โอ้ครับผมคันคันน้ำมันหน่อยพวกคุ้มเนาะ
ครับ
เอาตรงมาหลายๆนะครับพี่น้องครับ นี่เรียบร้อย ถุงบักไงเลยนะครับเอเล่เลยเหมาะสำหรับการทำข้าวเหนียวทุเรียน เดี๋ยวจะไหนไปต่อคลิปที่สองจานร้อยเดี๋ยวสิเฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนอยู่บ้านนะครับพี่น้องครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจ่ายเงินเพิ่นก่อนเท่าไหร่ได้ทั้งหมด
สองร้อยเจ็ดสิบครับ
สองร้อยเจ็ดสิบบาทครับผมสามกิโลนะครับเอาเดี๋ยวก็ได้จ่ายเงินก็ได้พี่น้องเด้อ โอเค ได้แล้วครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว ขอบคุณหลายๆครับโชคๆมันๆนะครับเด้อ
ครับผม ครับผม
ครับผมไปแล้วครับ
ครับ
ขอบคุณครับนี่ครับผม
ครับ
ไอ้ไส้เพิ่นขายหมักทุเรียนนะครับพี่น้องได้แล้ว อ่ะมาดูรถก่อนนะครับ เดินทางกลับเขมราชแล้ว หมักทุเรียนสุกๆนะครับมาใส่รถก่อน ว่าจะซื้อไข่เขาเมื่อฝากผู้เฒ่าอยู่นะครับเดี๋ยวไปอุดหนุนไข่เขาคุณแม่เพิ่นนี่ก่อน เอาไข่เขาเมื่อฝากพี่น้องเฮาก่อน ใส่ทุเรียนแล้ว เห็นไข่เขาคุณแม่เป็นตาอันนี้เดี๋ยวไปเอาอุดหนุน ไข่ข้าวไข่ข้าว
ได้กระดูกกับพี่ทำกระดูกหมู
คุณแม่เอาไข่เขาให้คุณลูกนะ
โอ้ยได้เลยคุณลูกค้าคุณรอ
เดี๋ยวอุด อุดหนุนอุดหนุนคุณแม่ก่อน
เจ้าหาไง เฮ้ยเขาขายสามสิบสี่สิบไปผู้ใดขายซ้ำนั่นนะลูกเอาหาบาท
เนี่ยครับไข่เขาครับพี่น้อง ไข่เขาไข่เขาบ่เป็นไข่ออก
โอ้ได้ได้เอาไข่ทองให้หัวหน้าเพื่อนนะ
น้อยน้อยเท่าไหร่แม่
ไว้ละหาบักลาหาน้อยเศร้าก็ได้
เจ๊เอาหาหน่วยเศร้าเนาะ
เออ
หาหน่วยเศร้าในต้องเอาจักสี่สิบ
ค่า ค่าค่าอันติดตามอ่ะนะ มากหลายว่าเป็น
<laughs> นี่ นี่ค่ะมีค่าติดตามผมขอบคุณหลายๆครับ
ติดตามเจ้าล่ะ
เอาสี่สิบบาทครับพี่
โอเคจบแล้ว
สี่สิบบาทครับเอาเมื่อตอนผู้เฒ่าอยู่บ้าน นะครับ เอฟซี
โอ้
ขายเลยครับมื้อนี้ครับโอ้คุณพี่เรา
ย
เอฟ ซี กันร้อยนะครับ สี่สิบบาทในสิบหน่วยเนาะครับเนาะ
แม่นลูก
เนี่ยนะครับสี่สิบบาทสิบหน่วยพี่น้องครับไข่เขาบ่เป็นไข่ออก
เว้า เจ้าก็เว้าเป็นเป็นนะไปผู้เว้าเป็นก็จะสยบเจ้าเลย
<laughs> เออ อัน อันนี้ถอดออกเนี่ยถอดออกเนี่ย
เขาโพดเขาโพด
ข้าวโพดเนี่ยถอดออก
เฮ้ย
ถอดออกถอดออกข้าวโพด
เขาโพดเขาโพด
อันนี้ไอติมบ่ครับเนี่ยโอ้บ่เกี่ยวกันไอติมบ่เกี่ยว
โอ้ย
<laughs> ครับผม
ตายตายตาย
อ่าได้แล้วครับไข่เขาบ่แม่นไข่ออก
เนี่ยมานั่งอยู่ว่าตาคนกับหามาถามหนูอยู่เจ้า ตามหาหลาย
ครับขอบคุณครับอ๋อเรียบร้อยครับ อันนี้ท่านนี้อีหยังครับตัวนี้ ใส่กรอกใส่กรอกวุ้นเส้นเนาะครับเนาะโอ้ โอ้ใส่กรอกหมูนะครับ โอ้แสดงว่าขายกันเป็นชุมชนเลยตัวอยู่นี่
ค่ะค่ะ
หน้าวัดเท่าเนาะครับเนาะ อ่ะโอเคไปแล้วครับบัดนี้ขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ นะครับได้แนวกินแล้วได้แนวกินแล้วได้มังทุเรียนน้ำนะครับบ๊ายบายครับคุณแม่ไปแล้วเด้อลูกพี่เด้อไปแล้วครับ ครับผม ตาพี่น้องครับเดินทางบัดนี้นะครับขึ้นรถแล้ว คลิปนี้ จานร้อยพาพี่น้องเลาะ ทั่วเมืองอุบลเลย นะครับโอ้บ่แม่นเลาะทั่วเลาะ ทั่ววัดเลยนะครับ ว่างหันนะครับ คลิปว่างหันนะครับไปเลาะทั่ววัดนะครับคลิปนี้ก็เลยมาเลาะ ซื้อมักทุเรียน นะครับ ซื้อไข่เขานะครับนะกับบันแฟนครับ เอฟ ซี เพิ่นนะครับ นะบัดนี้ก็จะได้เดินทางเนาะพี่น้องเนาะเอา ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเด้อผู้ใดติดตามนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับพ่ออาจารย์ลอยอยู่ไสก็ทักทายได้นะครับนะตอนนี้อาจารย์ลอยก็อยู่บ้าน นะครับอยู่เขตอำเภอเขมราฐนี่แหละพี่น้องนะครับเมืองอุบลเฮานี่แหละพี่น้องนะครับ นะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพาพี่น้องขับรถเล่น เบิ่งน้ำกันพี่น้องเนาะ <laughs> ซ้ำไล่สดคนนี้นี่ โอ้ผู้สาวเมืองอุบลนี่หลายพี่น้องนะครับ หาเบิ่งอีหยังก่อนเทื่อมีหยังแนวกินอีกนะครับพี่น้องครับ เพราะท่านอยากว่างกล่องบันไดพี่น้องเลยกำลังมวนโอ้ของฝากหลายพี่น้อง ขี่รถอ้อมเมืองอุบลครับมื้อนี้ นะครับหลังจากที่ไหว้พระธาตุหนองบัว นะครับวังหัน คลิปวังหันนะครับพี่น้องคลิปนี้ก็เลยซื้อหมกทุเรียน นะครับมีข้าวเหนียวทุเรียนอยู่บ้านแล้วจะได้ติดตามนะครับวิธีการทำข้าวเหนียวทุเรียนสูตรจารย์หลอย พอสิบ้าพี่น้องเลาะเบิ่งโอ้นี่ที่ร้านกางเกงเคยซื้อนะครับร้านวังหันนะครับพี่น้องเป็นกางเกงยีน กางเกงยีนขามานะครับจานลอยยังได้อยู่นะครับนะ โอ้คือสิเบิดแนวซื้อละบาทนี่ หอดทางแล้วนะครับหอดทางใหญ่แล้วขออนุญาตว่างกล่องก่อนบาดในพี่น้องครับเครื่องขับรถเครื่องถ่ายกล่องมันอันตรายเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ใส่กล้องหน้าอย่างเดียวเลยพี่น้องนะครับ ขากล้องจานร้อยหักนะครับพี่น้องก็เลยเรียนจังสี่พี่น้องนะเอาขอตรวจขอไปหลายๆเด้อคลิปนี้อาจจะใส่แต่กล้องหน้าอย่างเดียวนะครับกล้องหลังไม่ได้ใส่เลยคลิปนี้ เอาหอดถนนใหญ่แล้วครับขออนุญาตว่างกล้องครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับสบายดีครับ